ห่อคันเนี้ย แม่งนั่งกี่ทีกูไม่เคยประสบความสำเร็จเลยคันเนี้ย ตอนนั้นก็โดนหน้าโดนชนหน้าโรงพยาบาลทีนึงอะ
มึงรู้ไหมฉายากันนี่คือฉายาอะไร
อะไรลุง
พี่ซื้อที่ซ่อมก่อนดีกว่าน้องเดี๋ยวน้องลงก่อนสองคน
ไม่มีว่ะ
มันช้ามึงอะช้าไอ้เหี้ย
มานี่มานี่
เนี่ยเคสหน้าเนี่ยไอ้เหี้ยหน้า
แล้วศพอยู่ไหนอะ
ผมเอาเซนตรงนู้นหน่อยเซนตรงนู้น
ศพอะมึงเอาศพมายังอะ
แป๊บหนึ่งผมเอาอาหาร 88ศพอยู่ไหนอ่ะ
จุก
อยู่ข้างบน
อยู่เทิงอยู่เทิงอยู่เทิง
อาบน้ำข้างบน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปคันไหนเอาคันไหนแน่เนี่ยไปคันไหนกันแน่ลุงจอดไว้ที่พาวโรดรถอาซาซี่ลุงอะ
เปลี่ยนคันไปมาแล้วตำนานกูอะ
เฮ้ยมาแล้วไปแล้ว ไปตายก็โดนห่อคันเนี้ย แม่งนั่งกี่ทีกูไม่เคยประสบความสำเร็จเลยคันเนี้ย ตอนนั้นก็โดนหน้าโดนชนหน้าโรงพยาบาลทีนึงอะ
มึงรู้ไหมฉายากันนี่คือฉายาอะไร
อะไรลุง
โคตรพิธีหาการซวยถ้ากูเบิกมาวันไหนวันนั้นจะเป็นวันซวยทั้งวันเลย
เชื่อจริง คนตูดลุกทุกทีอะนั่งคันเนี้ย หรือว่ามันจะนั่งได้แค่ไอ้หน่วยหรือเปล่าคันเนี้ย
ไอ้หน่วยมันโกรธไอ้สัตว์
อึ้งไงดิ
เหี้ยตายทั้งวันจริงๆนะคันเนี้ย ไอ้เหี้ย
มีแต่ความตายดีกว่าต้องพูดคำนี้ ทุกวันด้วยแต่ดูวันนี้อาจจะประสบ
วันนี้ไม่วันนี้ไม่วันนี้ไม่
มันเชื่องมันเชื่องมันเชื่องวันนี้มันเชื่องมันเชื่อง ดูต้องซ่อมก่อนนะยางแตก เวรกรรมผมจะเอาให้ลุง
โอ้ไอ้สัตว์
ไม่ผมเป็นคนขับผมเป็นคนขับจอดให้ลุงไง
ไม่กูไอ้นี่ไปแล้วกูซ่อมไปแล้วไม่เป็นไรซ่อมสองรอบอาจจะดีขึ้น
ไป
พวกมัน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 
ผมคิดว่าผมคิดว่า
พวกมันชัวร์พวกมันชัวร์
ขายาขายา ขายาลูกขายา ขายา
เพื่อนว่าอะไรดูดิ ขอใจแต่เพียงแต่เธอวันนั้น
หน้าบ้านเราดีๆสองคันมันมาไทยแลนด์กับ150 โลไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
110 โลอีกแล้วเหรอ300 โลป่ะอ๋อ150 โลตัวจิโจ้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
น้ำมันกูก็จะเมิด ไอ้เหี้ยบอมแม่งไอ้เหี้ยขี้เกียจอุ้มแม่งไอ้เหี้ยนะแม่งชอบไปเราโดนอุ้มแล้วก็ชอบใจสัตว์เนี่ย
ตั้งใจโดนอุ้มได้บ๊อบอะ หาเรื่องนะหาเรื่องไปพักไอ้บ๊อบอะเวลามันโดนอุ้ม
วันนี้เสาร์อาทิตย์โดนอุ้มรัวๆเลยไอ้เหี้ย
วันนี้วันจันทร์วันนี้วันจันทร์พลังเลยไม่มีไงมันต้องแบบอาทิตย์มาอาทิตย์เขาจะเข้ม
ไหนอะ ไหนวะ เติมน้ำมัน
เริ่มไปทางบ้านดีจีป่ะลุง
เติมน้ำมันเริ่ม โอ้
พี่เกมมาครับ
อะไรนะ
เขาลืมรัดเข็มขัดแล้วโดนจอดขวางแล้วก็ชนแล้วก็กระเด็น ตายห่าแต่กลัวบอกครับ
โดนใครขวางดีจีเหรอ
ใช่ครับ
เซิร์ก
ตายเลย
ตำนาน R32
เออคนตายเลยเป็นไง ตั้งนาน10 คันเอาพิงไม่ลงR32ออกมาลืมตาดูโลกแป๊บเดียวตายเลยเป็นไงสังเวยเลยเชี่ยไปได้แป๊บเดียวเองก็น่ะนี่แค่เราขับไปพาวรถนะ
รถกูหลุดหรือเปล่า
เออชัวร์
รถกูหลุดหรือเปล่า ฮัลโหลรถกูหลุดป่ะรถกูหลุดป่ะ รถกูหลุดไหม
ไม่เห็น
ถามจากกัว
ถามมันดิ เห็นไหมให้คนอื่นยืมเนี่ย ส่วนมากรถกูจะหลุด
จากัว
เฮ้ยแล้วมึงไม่บอกกูหน่อยเหรอ
เอามาดี
อะไรนะ
แล้วมึงไม่พูดกับกูหน่อยเหรอไอสัตว์
จากัวบอกว่าไม่หลุดครับ ผมไปถามจากัวมาครับลุง
ไหนว่าญาติมันนะ
เดี๋ยวเอาไปใช้ให้เรา
ไอ้เหี้ย
มันมา
มาอีกมาอีกมีอีกแท็กสีดำนะ
เซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟไปอุ้มเอารถไปอุ้ม
มีอีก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 
ไปแล้วลุง
ไปอุ้มไปเล่น เวลาต่อ สิบกูอยู่ที่ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับลุง เมื่อกี้มีผ่านไปคันหนึ่งแต่ผ่านไปนู่นเขาผมไล่ไม่ทัน
เกี่ยงไปท้าทายอำนาจมืดไอสัตว์
เหมือนจะคันนั้นปะ ปะ
เร็วเกินตาม
ไม่น่า
คมเกินไปเปล่า
เดี๋ยวด้วย
ลงแล้ว อัมสี่ลงรถแล้ว ล่วงหมดนะ
เย้เรื่องหมดว่ะ
รถที ตั้งลำแล้ว รถเลยพี่ขึ้นรถเลย
แตก
โอ้โห แม่งทุบลูกกูหัวแตกเลยว่ะ
ไม่รู้อ่ะรอไม่หมดเลยมันยิงลงรถแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะอันเนี้ย
ดีป่ะลุงทอม
อยู่ไม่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 อยู่
เขาสวรรคตแล้วนะ
ประตูเลยประตูเลย ประจำหน้าที่ประตู
น่ายิงได้เพราะว่ามันในบ้าน เรายิงตำรวจก่อนหรือเปล่ามันเลยยิงเรา ไปเล่นตำรวจไปเล่นตำรวจไปเล่นกับตำรวจ
ยิงลุงอย่างนี้ได้ไงครับเนี่ย
ข้างบ้าน300กว่าคน
เอาไปห่อเลยเอาไปห่อขึ้นไปข้างบน
แล้ว
เอาไปห่อขึ้นไปข้างบน
ไม่ใช่ตัวบักชีเหลือตรงนู้นที่2ตัว
ตรงไหน
นู่นข้ามฝั่งไป
บายบายบายสวยบอย
พี่รอโอ๊ยระวัง ลุงจัดการลุงจัดการ
เฮ้ยโคตรแรงไอสัตว์แรงจัด
ไอ้มาดีมึงโชว์ดิ training มึงอ่ะ
แรงจัดไอ้เหี้ย2ทีแตกอ่ะ
training อ่ะ
แล้วมึงจะบูทลมทำเหี้ยอะไรไอ้สมไอ้เหี้ยวิ่งแทงธรรมดาก็ได้มั้งไอ้เหี้ย จะบูทเพื่อ
ได้อีกทีได้อีกที เห็นเลย
เหี้ยของจริงว่ะตำนาน R32 ไอ้สัตว์ เหี้ย ของจริงยี่เหี้ยตำนาน R32 ไอ้สัตว์ กูแค่เบิกมาปะวะกูก็ไม่ได้ไปทำอะไรปะ ไอ้เหี้ยเริ่มกลัวแล้วเนี่ย ต้องขายแล้วไม่ขายครับคันนี้จะไม่มีทางขายครับจะไม่มีทางเกิดขึ้นในการขายครับ แต่เป็นรถ story ครับ ต่อให้มีคนมาซื้อ 4-5 ล้านผมก็ไม่ขายครับ100 ล้านผมก็ไม่ขาย มันเป็นรถแห่งความทรงจำครับ ไอ้จุกมันไม่สงสัยแต่ว่าลุงไม่อยู่อ่ะ ลุงอยู่ข้างหน้ามึงแล้วอยู่ดีลุงหายอ่ะจุก น่าจะไม่อะน่าจะไม่มีใครสนใจกูละ บอกเลย ถ้าแม่ง เด้งจนไอ้นี่ได้ก็ไอ้นี่แล้วเนี่ย แบกแจกก่อนวอนไฟ ระเบิดก็แบกแพ็กยาวฟังเลยพวกคิดลาย ไอ้จุกแม่งไม่สนใจกูเลยไอ้เหี้ยเนี่ย ก็เมื่อวันก็ได้จะได้ที่ก็มาจอ ไม่มีคนมองแต่มีคนเมินอ่ะ มีแต่คนเมินอ่ะตอนนี้ไอ้เชี่ยจุกแม่งบอกให้เด้งหน่อยครับสักพักหนึ่งแม่งไม่มาช่วยกูเลย
เด้งส่งไหมครับฮัลโหล เด้งส่งไหมครับ
เราเจอไปด้วยกัน R32 บางตา
ไปได้ศพหน่อยมันมีจุดอยู่อ่ะ
รู้ไหมครับ เดี๋ยวผมไปดูข้างนอกลองดู
เออมึงควรลองดูข้างนอกหลายทีแล้วไอ้เหี้ย รอจนเปื่อยแล้วเนี่ยไอ้สัตว์จก เดี๋ยวเวลามึงตายอย่างเงี้ยกูไม่ชุบมึงบ้างไอ้เหี้ย จะแกล้งหาไม่เจอ มันคิดได้ตั้งนานแล้วไอ้เวร R32 มันบังตาอยู่ตอนเนี้ย
บางคนคิดไปแล้วว่าวันพรุ่งนี้จะกินอะไรดีแต่บางคนยังไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีอะไรกินบางคนเหมือนกับนกที่รู้อยู่แล้วจะเอาอะไรบินแต่บางคนถือกระบองแต่ยังไม่รู้จะเอาอะไรตีอาจเพราะวาสนาสติปัญญาคนเราไม่เท่ากันบางคนเป็นเครื่องมือของคนฉลาดเพราะตามไม่เท่าทันบางคนบอกว่าสักวันกูจะมีให้เท่ามันแต่บางคนบอกว่าช่างแม่งมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นอาจเพราะปรัชญาชีวิตเราต่างกันเราเลยแตกต่างอาจเพราะแนวทางเราต่าง
6 นาทีครับ
เอาใครเป็นแบบอย่างบางคนยังทำ
ครับ ไปเพิ่งชุบไปบ้านนะครับลุง
ผมนอนเปื่อย6 นาทีครับผมครับ
แต่ตายไหมครับหมอ32ครับ
ใส่บินครับ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this deep around เมือง Familiecity อ่ะ JK real อ่ะ for you wanna be อ่ะ get it มาได้ rich อ่ะ real family
แบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์อีกลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีกเขาว่า